แต่ก่อนอื่นฮะวันนี้ฮะเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของการอภิปรายงบประมาณประจำปี 2568 นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมีการโหวตร่างกันนะครับว่าจะให้ผ่านหรือไม่ผ่านเราพูดกันตรงๆว่า มันก็ยังไม่ได้มีข่าวคราวอะไรที่มันน่าตื่นเต้นว่าเอ๊ะมันจะมีข่าวว่าจะไม่ผ่านนะ
โอ้รัฐบา
ก็ดูแล้วน่าจะผ่านแหละ
ลเสียงท่วมท้นไม่ใช่เหรอ
ถูกต้อง314 เสียง
อ่า
ต่อประมาณ100 กว่าๆนะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้ฮะแน่นอนด้วยความที่เป็นพรรคฝ่ายค้านเนี่ยวันนี้เขาก็มีการประชุมหารือกันก่อนจะมีการโหวตในช่วงคืนนี้พรรคฝ่ายค้านก็เคาะมาแล้วครับมติของฝ่ายค้านไม่รับร่าง68นี้ครับก็ให้เหตุผลว่าเพราะว่าทางรัฐบาลเนี่ยทุ่มเทกับเงินลงไปแต่โครงการดิจิทัลวอลเล็ตแล้วก็ไปเบียดบังงบประมาณส่วนอื่นๆเสี่ยงจะเกิดปัญหาด้านการคลังตามมานะครับส่วนที่จะมีงูเห่าพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือไม่เนี่ยทางฝ่ายค้านเขาก็เชื่อว่าไม่น่ามีโดยเฉพาะก้าวไกลที่เขามั่นใจมากๆว่าไม่น่ามีงูเห่าครับ
ณตอนนี้เนี่ยแต่ละพรรคก็มีมติที่ตรงกันนะครับที่มีมติวิปเนี่ยเพราะว่ามติของทุกพรรคนะครับเป็นมติเดียวกันนะครับคือไม่รับหลักการดังนั้นเนี่ยหนึ่งก็คือในแต่ละพรรคก็คงมีมาตรการในการลงโทษอะไรก็ตามกับสสที่โหวตสวนนะ ไม่มีเพราะไม่มีคนโหวตสวนครับ
ท่าทีของนายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลนะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านตอบด้วยความมั่นใจเลยครับว่าเอาอยู่แน่นะครับในส่วนของสสก้าวไกลเชื่อว่าจะไม่มีใครโหวตสวนทางกับมติพรรค โดยเมื่อช่วงเช้าครับพรรคร่วมฝ่ายค้านออกมาแถลงผลการประชุมวิปฝ่ายค้านต่อการพิจารณาร่างพรบงบประมาณประจำปี 2568 หลังจากเรียกประชุมวิปฝ่ายค้านช่วงบ่ายเมื่อวานซึ่งทุกพรรคก็เห็นครับว่าการจัดสรรงบประมาณในร่างพรบรายจ่ายงบประมาณประจำปี 2568 ฉบับนี้ไม่ตอบโจทย์ประเทศไทยในอนาคตมีความพยายามเบียดบังงบประมาณเพื่อให้นโยบายของพรรคหลักสำเร็จลุล่วงโดยไม่สนใจว่าจะไปเบียดบังงบในส่วนอื่นฝ่ายค้านทุกพรรคก็เลยมีมติร่วมกันครับว่าไม่รับหลักการร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 ครับ โดยนางสาวสิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลก็เปิดเผยถึง3เหตุผลหลักๆที่ไม่รับหลักการข้อแรกก็คือรัฐบาลกำลังจะทำงบประมาณที่เอาประเทศเข้าไปเสี่ยง ข้อที่2มีความพยายามในการทำโครงการดิจิทัลวอลเล็ตมากจนละเลยโครงการอื่นๆแล้วก็ข้อสุดท้ายครับประเทศยังคงมีความท้าทายใหม่ๆที่ต้องรับมือกับการแข่งขันจึงเป็นสาเหตุที่พรรคร่วมฝ่ายค้านเห็นตรงกันว่าไม่รับร่างดังกล่าว โดยนายกนวีสืบแสงหัวหน้าพรรคเป็นธรรมในฐานะพรรคร่วมฝ่ายค้านบอกว่าการจัดสรรงบประมาณของรัฐบาลชุดนี้ยังมองแค่ประโยชน์พวกพ้องไม่มองถึงประโยชน์ของประชาชนส่วนใหญ่จึงทำให้ตัดสินใจลงมติไม่รับร่างฉบับนี้ครับ
รัฐบาลชุดนี้ยังไม่ได้เอาประชาชนเป็นศูนย์กลางจริงๆ รัฐบาลชุดนี้ยังมองเห็นแต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับความต้องการส่วนตนส่วนพรรคส่วนกลุ่มของคน โดยไม่มองของประชาชนส่วนใหญ่ อันนี้จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้พรรคเป็นธรรมของเราร่วมกับพรรคฝ่ายค้านด้วยนะครับก็คือไม่สามารถที่จะพิจารณาและเห็นชอบในหลักการของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี 68 ได้
ช่วงท้ายของการแถลงนะครับผู้สื่อข่าวก็ถามว่าฝ่ายค้านจะถึงขั้นไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญไหมเพื่อหยุดหนี้ก้อนโตจากนโยบายเรือธงของดิจิทัลวอลเล็ตคุณสิริกัญญาบอกว่าตามกระบวนการกฎหมายถ้าต้องการยับยั้งจำเป็นต้องให้ตัวร่างพรบผ่านวาระ3ไปก่อนเพราะอาจมีการแก้ไขได้ในชั้นกรรมาธิการ หลังจากนี้หากยังดื้อดึงทำต่ออีกให้เกิดการกระทำนะครับอาจจะมีการไปร้องต่อศาลก็เป็นได้
อืม
แต่รอให้หมด3วาระก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะอยู่ในชั้นกรรมาธิการต้องมีการแปรยติกันต่อ
ครับ อ่า อืม